สแกนจ่ายเนาะ
นี่ครับ
เสร็จ
ไบรท์เบลล่าเคมีปัง ส่ง Congrats My Ex ติดชาร์ตทั่วโลก สมเป็นผลงานของนางเอกเจ้าแม่เรตติ้ง เบลล่าราณีแคมเปนเพราะล่าสุดภาพยนตร์ Congrats My Ex ซึ่งถูกจับคู่กับพระเอกสุดฮอต อย่างหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ชีวอารี สตรีมทาง Prime Video สามารถขึ้นอันดับที่ หนึ่ง หนังที่มีผู้รับชมมากที่สุดอันดับที่ หนึ่ง ในประเทศไทย ของค่ายพรามและได้อันดับที่ สิบแปด ของโลก ผู้รับชมสูงสุด ขึ้นชาร์ตกว่า สิบ ประเทศอีกด้วย โดยภาพยนตร์เรื่อง Congrats My Ex ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่า เป็นภาพยนตร์ที่ได้ร่วมมือกับทางบอลิวูด โดยต้องบอกเลยว่างานนี้จะได้เห็นการจัดเต็มทั้งสาวเบลล่าและหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ โดยเฉพาะหนุ่มไบรท์ที่ก่อนหน้านี้เคยมาให้สัมภาษณ์ว่าจะต้องได้เต้นอย่างจัดเต็มเพราะเป็นหนังแนว feel good ฉะนั้นต้องบอกเลยค่ะว่า ใครที่อยากเห็นหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์เต้นเป็นครั้งสุดท้ายสามารถดูภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เลย เพราะหนุ่มไบรท์ถึงกับบอกว่าผมจะไม่เต้นอีกแล้วนี่เป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วย แถมความเคมีเข้ากันระหว่างสาวเบลล่าและหนุ่มไบรท์ก็ยิ่งพาให้ภาพยนตร์เรื่องนี้น่าดูขึ้นไปอีกเพราะต้องยอมรับว่าสาวเบลล่าก็ดูสวยสะกดตาแฟนคลับแบบสุดๆ ส่วนหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ถึงจะเป็นหนุ่มมาดหล่อเท่เซอร์แบบสุดๆ แต่สุดท้ายก็เอาใจแฟนคลับได้เป็นกอง ฉะนั้นใครที่ยังไม่ดูภาพยนตร์เรื่อง Congrats My Ex สามารถไปรับชมได้แล้ว ไม่งั้นระวังจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ มาลองเปิดใจให้กับคู่จิ้น เคมีใหม่อีกหนึ่งคู่ดูค่ะ ใครไม่ชอบคงจะไม่ใช่อีกแล้ว รับชมได้เลยค่ะ ขอขอบคุณไบรท์วชิรวิชญ์และเบลล่าราณี ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ